สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับต้อมก็พาคุณแม่โพเงินนะครับมาเดินออกกำลังกายในหมู่บ้านนะครับ เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นลำไส้คุณแม่โพเงินให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ วันนี้นะครับต้อมก็พาคุณแม่เดินรอบหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีชาวบ้านเอากล้วยเอาอ้อยมาให้นะครับ <laughs> ไปคุณแม่ไปไปเร็วไปอ๋อคุณแม่คุณแม่ขาวจะเอากล้วยให้ นะครับนี่บ้านแม่ขาวนะครับ ปกติก็จะได้กล้วยที่นี่ประจำเลยนะครับ คุณแม่ก็จะเอากล้วยไว้ให้คุณแม่โพเงิน เวลาคุณแม่โพเงินเดินผ่านนะครับ <laughs> ชาวบ้านจะรักคุณแม่โพเงินมากๆเนื่องจากคุณแม่โพเงินเป็นช้างนิสัยดีนะครับ ไม่เคยทำร้ายใครเลยนะครับ รู้ว่าจะได้กินอาหารนะครับ คุณแม่โพเงินไม่หยุด เออจะจะหยุดตรงนี้ตลอดเลย เวลาเดินมาผ่านตรงจุดนี้นะครับ อันนี้แม่ขาวนะครับ แม่ขาวเอากล้วยมาให้ โอ้เยอะเลย ขอบคุณแม่ขาวมากๆนะครับ ขอบารมีคุณแม่พงเงินดลบันดาลให้แม่ขาวและครอบครัวแม่ขาวจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นี่นะครับ เวลาผ่านมาตรงจุดนี้แม่ขาวก็จะเอากล้วยมาให้คุณแม่พงเงินทุกครั้งเลยนะครับ เวลาเดินออกกำลังกาย <laughs> อบอุ่นครับ เป็นวิถีชีวิตระหว่างคนกับช้างนะครับ ในหมู่บ้านของเรา นี่ครับ <laughs> ทั้งหมู่บ้านมีช้างตัวเชือกเดียว <laughs> ไม่รู้อีกเชือกหนึ่งอยู่ในท้อง ไม่รู้จะมีหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันนะครับ สงสัยเลือกกินเฉพาะอันสุกๆก่อน <laughs> คุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าเขาเดี๋ยวเขาก็กินหมดนั่นแหละครับเขาจะเลือกอันที่พอสุกๆก่อน
เอาข้างหน่อยมาใส่ออกมาจากหลังร้าน
เต้ยุ่ใส่ล่ะ
อยู่บ้านแก่งเหรอ
เต้เออบ่บอกว่าบ้านเขาแน่โอ้สร้างผูน้อยอืมขอบคุณแม่ขาวหลายๆด้วยครับเด้อมายำไหนก็ให้กินยำนั่นเลย <laughs> กินดีหลายคุณแม่พงเงิน สาเหตุที่เราเอาโซ่ใส่ขาคุณแม่เพราะว่าเวลาเดินออกกำลังกายหมู่บ้านเนี่ยคุณแม่จะตกใจรถนะครับต้องใส่โซ่ที่ขาฝั่งหนึ่งเพื่อป้องกันเวลาคุณแม่วิ่งจะได้เราจะได้เอาอยู่นะครับ ไปถึงสวนแล้วก็ถอดโซ่เหมือนเดิมนะครับปล่อยให้คุณแม่เป็นอิสระในการใช้ชีวิตในสวนของเราเพราะเนื่องจากสวนของเราสวนใหญ่นะครับ <coughs> สามารถดูแลคุณแม่ได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าเวลาเดินออกออกออกเดินออกนอกบ้านเนี่ยเราจะใช้โซ่ที่คล้องที่ขาคุณแม่เส้นหนึ่งขาหนึ่งฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันการคุณแม่วิ่งหนีนะครับเราจะได้เอาคุณแม่ได้ง่าย ขอบคุณหลายๆได้ไงเด้อไปต่อไปไปแม่เอาเอาร่างกายไปแม่ไป
เอาบวกไม่รู้
จะพาคุณแม่ไปเดินออกกำลังกายทุกเช้านะครับ เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นลำไส้การทำงานของคุณแม่นะครับคุณแม่ขับถ่ายได้สะดวกดีขึ้นนะครับ แล้วก็คุณแม่ได้คุ้นชินกับรถกับถนนนะครับ ถ้าเราผูกติดมากไปไม่ดีนะครับ ผูก ผูกหลักติดหลักทุกวันทุกวันมากไปเดี๋ยวช้างเขาจะเครียดนะครับ ปล่อยเขาได้ออกมารีแลกซ์ออกกำลังกายในตอนเช้าทุกวันนะครับ แม่ต้อมไปหน่อยแล้ว ปกติจะตื่นวัวนะนี่ อันนี้วัวมองเต็มเลยวันนี้ไม่ตื่นตกใจ เนื่องจากสงสัยคุณแม่ชินแล้ว <laughs> ไปแม่ไปย่างไปเลยไม่ต้องย่านดอก อันนี้พากลัววัว <laughs> คุณแม่กลัววัวนิดนึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่ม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 ไม่ตกใจเหมือนเมื่อก่อนแล้ว จะพาคุณแม่เดินออกกำลังกายทุกวันทุกวันแบบนี้ตลอดเลยครับ <laughs> เดินผ่านร้านค้าเอ้ยหมาเห่ามีหมาเห่าด้วย <laughs> โกโก้ โกโก้กับกับช้างเนี่ยเขาชอบเห่ากัน อันนั้นเอ่อเจ้าของร้านคนสวยนะครับ สมหญิงคุณสมหญิง <laughs> โกโก้คุณน่ะเก่งหลาย ดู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 หมากับช้าง <laughs> คุณแม่ไปเดี๋ยวถึงบ้านเราแล้ว เดี๋ยวสักพักก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สำหรับการติดตามทุกท่านเลยนะครับ